ไม่ใช่เราตายฮะ เอาละครับ จบไปแล้ว
เป็นยังไง
ตาย
หลายๆคนอาจจะดูแล้วมีคำถามมากมายยิ่งกว่าคนรักเก่าอีกนะ
เป็นยังไง ผมไม่บอกแล้ว
ถามเรื่อง MV
ไม่ต้องไม่ตายต้องไม่ตายดิ
ทำไมครับ
ผมจับตัวเขาไม่โดน
จับตัวไม่โดน
คุณ อย่างนี้ลองอย่างนี้ลองอย่างนี้โดนยัง
ยังมันยังไม่โดน
โดนยังก็ยังไม่โดนอีกอะเห็นไหม
โอ้ โหนี่ก็เล่นกันไปกับมันอีกโอ้ย
เอาล่ะครับ บางคนดูว่าเฮ้ยตายยังตายยัง
ไม่ตายดิไม่ตาย
ตายยังครับ
ยังนั่งอยู่นี่เลยจะตายได้ไงเล่า
ผมยังไม่เห็น
ใน MV ปะโถ
ตราบใดที่ผมยังไม่เห็น ไปงานลอยอังคาร
ยังไม่เห็นโลงศพยังไม่หลั่งน้ำตา
ยังไม่เห็นไม่แล้วยังไม่หลังตัดน้ำตา
คุณมันยาวขนาดนั้นไม่ได้มันต้องให้เขารู้กันเองรับรู้กันเองบางคนแบบงงว่าตายหน้าร้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ นี่แบบผมฟัง
คือเรื่องของเรื่องคือ MV เนี่ยคือเล่าว่าเป็นช่วงเวลาที่มันคาบเกี่ยวกันระหว่างอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ใช่ ในประมาณนั้น
กับจิตใต้สำนึกของเราที่มันโผล่ออกมาเจอที่ร้าน
subconscious เงี้ยเหรอ
โหนี่เป็นผู้วิจารณ์ MV นะเนี่ย
นี่ไง
นี่เขา
นอกจากจะเป็นเจแล้วนะเนี่ย
ใช่ผมจะเป็นผู้วิจารณ์ได้แล้วผมยังเป็น
เป็นอะไรครับ
อะไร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 คิดอะไรมา
เป็นอะไรครับ
ผมเป็นผู้วิจารณ์ได้
ยังเป็น
เป็นอะไรครับ
ผมยังเป็นผู้ วิจารณ์ได้อีกด้วย
โอ้ก็เล่นไปดีก็แบบ
เอาล่ะเอา
วิชามวิถ้วยอะไรก็ได้เอามา
อ่ะ
เอาเป็นว่ามัน
นอกจากผมเป็นผู้วิจารณ์ได้แล้วผมยังเป็นผู้วิเศษด้วยไม่หาเลย
เอาเหอะเอาเหอะ
ผมไม่หาเลยอ่ะโอ้
พอเหอะพอเหอะ
นายพยายามสร้างสรรค์ไปทางอื่นเราเลือกทางให้
เอาเป็นว่า
ไม่อยาก
นายแล้วนะ
กลับมาที่ MV
เฮ้ยขอบคุณมาก
เอาเป็นว่ากลับมาที่ MV ก็คือเราพยายามจะสื่อมันว่าแบบว่าโอเคเราเลิกกันแล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณพิธีกรมาก ครับผม
แล้วเรากลับมาเจอกับเขาแบบว่าอยู่กับแฟนใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็คือมันแบบว่าสุดท้ายแล้วเราอยากจะกลับมาขอโทษอยากจะกลับมาแล้วก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็ไม่มีโอกาสแล้ว
ครับผม
แต่เมื่อกี้ต้นแอบบอก
ซึ่ง มันก็เกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลา
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าเฮ้ยบางทีทุกๆอย่างมันอาจจะสายเกินไปก็ได้
ใช่บางทีเราต่อให้เขาอาจจะยังไม่มีแฟนใหม่แต่บางทีเราอาจจะช่วงวินาทีที่เรากำลังจะขับรถออกมามันอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรกับเราก็ได้ถูกไหมฮะ
นี่ไงที่ต้นบอกว่าอาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้เมื่อกี้บอกว่าคุณปอใช่ไหมคุณปอมาเป็นเหมือนกับอีกคนหนึ่งที่มาดูแลแฟนเก่าเรา
ครับ ครับ
คุณการ์ตูนอย่างนี้ปุ๊บก็จะบอกอาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้เขาอาจจะยังไม่ได้จีบกันติดปุ๊บอาจจะแบบ
กำลังอยู่ในช่วงเวลาอยู่ที่กำลังจะ
แต่เราเห็นช็อตปั๊บ
เราก็เหมือนแบบต้องเฟดออกมาเพราะว่าแบบเราทำใจรับภาพตรงนั้นไม่ได้เพราะเมื่อก่อนเราเคยอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันเคยเป็นเรามาก่อน
ใช่
ดีนะเนี่ยว่าปุ๊บมาช้ากว่านี้เห็นช็อตอื่นเนี่ยโห
ทำไงครับช็อตอะไรครับ
แบบ
ช็อตตรงที่อยู่หลังเคาน์เตอร์กันน่ะสองคน
ทำอะไรอบขนมปัง
ก็คงอกขนมปังแหละก็ถูกแล้ว
ใช่แบบ
เออ
ไอ้ขนมปังกระเทียมเป็น
นั่นไง เออ
ถ้าเป็นพี่โจผมถามเป็นถ้าเป็นพี่โจ
ท่อนๆยาวๆแล้วหั่นนะ ทำไมครับ
สมมุติกุ๊บกิ๊บนะ เห็นแฟนตัวเอง
เก่าไหม
เนี่ย ไม่เก่าแฟนปัจจุบันเนี้ย
เออ
ที่บอกว่ารักกันมากที่บอกว่าจะแต่งงานกันที่บอกว่ามีอนาคตร่วมกัน
เห็นอยู่แบบอย่างนี้เลย อยู่แบบอย่างนี้เลยเจอช็อตแบบนี้
แล้ว มีผู้ชายลูบหัว แล้วในวันเกิดแทนที่เขาจะมาฉลองวันเกิดเราเขาบอกว่าเขาไม่ว่างแต่เราไปเห็นช็อตนี้ที่เขาเป่าเทียนกับคนอื่น
โอบอด
ผมไปยังไง
นะ
ไปแบบต้อนมา
ไปเอาตาย
ถ้าไปตายมันจะไปพูดอะไรได้หรอ
เอาแล้วไม่ตายเนี่ยไปแบบเห็นแบบนี้แบบที่ต้นเขาอยู่ใน
มันต้องไปแบบไม่ตาย
MV อ่ะคือเห็นแบบโดยบังเอิญ
ผมขี่นี่เลยเนี่ยซูเปอร์เอ็กเนี่ยเข้าไปบึ๊บแล้วล้อวาง
ขี่เข้าไปในร้านเลยฮะ
ใช่แล้วล้อวางบนหน้าผู้ชายคนนั้น
ไม่จอดหน้าเรา
แล้วก็เบิ้ล
แล้วไง เบิ้ลล้อใส่หน้า
ใช่
แล้วตัวแฟนอ่ะแฟนเรา
แฟนบอกแฟนว่าดูไว้ดูไว้นี่ดูไว้
นี่แฟนเขาไม่
มีอีกนะมีอีกนะล้อหลังนะล้อหลังว่างนะ
ได้อยู่เฉยนะ นี่ไม่ได้อยู่เฉยนะหน้าเบิ้ลหน้าใส่ไอ้ผู้ชายคนใหม่อยู่มือแฟนมือว่างปั๊บเสียบเข้าไปในโซ่
แต่
ผมว่าออกแนวซาดิสนะครับ
เป่าเค้กใช่ไหมอยากเป่าเค้กใช่ไหม
นี่เป็นคนซาดิสนะครับเนี่ยคุณโจ
ไม่ผม ไม่อย่างนั้นอย่าไปพูดอย่างนั้นคือ
เป็นแค่ความคิด
นั่นเป็นแค่ความคิด
ที่เราอยากจะทำแต่จริงๆเราก็ไม่กล้า
ไม่กล้าหรอก
มันก็เหมือนกันเหมือนเป็นคำถามเหมือนกันแบบว่าเลิกกันไปแล้วอย่างเงี้ยอยากจะพูดอะไรเยอะแยะเลยแต่สุดท้ายก็สมมติเขาโทรกลับมาต่อให้รับก็เป็นไงสบายดีไหม อะไรคนอาจจะพูดแค่นั้น
เพราะฉะนั้นก็
ใช่ ก็อย่างเหมือนกับแบบ
นาทีที่เรามีความสุขกับความรักของเราก็รักษาให้ได้
ใช่
รักษาไว้ให้ดีที่สุดดีกว่า
ดีมากดีมาก
นะแต่ว่าถ้ารักษาไว้ไม่ไหวแล้วก็ฟังเพลงนี้ได้
ครับผม ครับ
นะฮะนาทีที่ไม่มีฉันนั่นเองเมื่อกี้เกริ่นไว้แหละว่าเราจะมีการจับถูก MV ด้วย
จับถูก MV เพลงนี้เลย
จับผิด
จับถูก
จับถูกเหรอ
นี่จับถูกก็ต้องแบบมันต้องบอกต้องให้ทายให้ถูกให้ได้
จับถูกดิจับมาให้ถูก
นี่คือเราจะมีคำถามมาจากใน MV ของต้นเนี่ยแหละ
ครับ
จับถูก MV นะครับ มอเตอร์ไซค์ที่ต้นขับมีกี่ล้อครับ
นั่น
ผมว่าไม่ต้องเล่นแล้วล่ะผมว่าไม่ต้องเล่นแล้วล่ะจริง
ต้นอาจจะขับไม่เก่งก็ได้แต่จะมีแบบ
มีอีก4ล้ออยู่ข้างล่างไว้คอยเข็น
ไอ้สองล้อเล็กๆอะไม่เคยไป
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เด็กครับ
เดี๋ยว
แหมไม่ใช่จักรยานเด็กเล่น
มอไซค์เด็กก็ไม่มีมอไซค์เด็กก็ไม่มีไอ้ที่อย่างเงี้ย
จะบ้าเหรอบิ๊กไบค์ ไอ้มันเป็นจักรยานไง
แล้วเวลาขี่เรานั่ง
ไม่ใช่ไอ้ที่แบบมอไซค์ไอ้ไม่ใช่จักรยานปกติที่มันมีล้อข้างๆออกมาปุ๊บ ตอนหัดปั่นจักรยานแล้วก็เวลาที่แบบขี่คล่องแล้วอ่ะเอาออกทีละล้อนะ
ต่อไงต่อ
เอาออกทีละล้อก่อนแบบยังไม่มั่นใจเดี๋ยวถ้าเกิดไม่มีอะไรปุ๊บยังเอียงไปล้อเอียงไปด้านนี้ได้
ตอนไม่เคยผ่านตรงนั้นเลยเขาหัดขี่จักรยานสองล้อเลย
โอ้ตอน โตเร็วดิ
ไม่ครับผมไม่ขี่ครับ
ไม่กี่เลยอ่ะ
ผมซ้อนอย่างเดียว
ซ้อนเฮ้ยอะไรเล่าเป็นซ้อนนี่แต่ตอนนี้คือใน MV เอาคำถามจริงๆดีกว่า
ช็อตไอ้นี่ดีกว่าที่เราเมื่อกี้เราพูดถึงก็คือช็อตเป่าเค้ก
คำถามมาเลย ครับ
นะฮะเราถามว่าเทียนวันเกิดเนี่ยนะครับผม ไส้เทียนยาวขึ้นมากี่เซน
โอ้ย
โอ้โห
ครับผม
ยากไปครับ
โอ้โห
ครับผม
โอ้โหปรบมือให้ตัวเองด้วย
ไม่เป็นเองด้วยสองคำถาม
โอ้โห
แหมใครจะไปตอบได้
ขอบคุณสำหรับคำถามครับผม
ไม่เอาง่ายๆกว่านี้เมื่อกี้ผมเห็นชัด
ครับ
ภาพใน MV ค่อนข้างชัดแต่มันมีช็อตไม่เยอะ
ครับผมนั่นก็คือเค้ก
นะเอาละ
ที่ใช้ถ่าย
ครับผม
ถ้าคุณตลกอีกนี่
<laughs> ได้ตลกอีกเนี่ย
ทำไมครับ
นี่เลยนะผมเบิ้ลหน้าเลยนะ
เดี๋ยวขับมอเตอร์ไซค์เบิ้ลเลยฮะ
ผมเบิ้ลหน้าเลย
เอา
แว่นแตกเลยนะโป๊ะ
มือใส่ท่อได้ป่ะ
อะไรนะ
ไม่โอเคเหมือนกันไม่ตลกแล้วไม่ตลกละเทียนวันเกิดเทียนจริงๆเทียนจริงเทียนวันเกิดที่ดูเมื่อกี้นะครับ
เอาไม่โอเค รอเล่นเนี่ยรอ
รอครับ เทียนวันเกิด สีอะไร
นั่นแหละรู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่อง
รู้เรื่องเลยเทียนวันเกิดที่
กว่าจะรู้คำถามจริง
การ์ตูนเป่าเนี่ยสีอะไร
เอาตอนภาพที่เป็นภาพสีนะ
นะครับ
ภาพที่เป็นสีนะ
เอาภาพขาวดำอย่าไปโอ้ยสีเทาไม่ได้ไม่มี
เฮ้ยภาพ เอาสมมติพี่หนูดูเป็นสีเทาอ่ะ
เอาไม่ได้
เพราะบ้านทีวีหนูขาวดำ
เดี๋ยวให้หนูไปทะเลาะกับโทรศัพท์นะเพราะหนูจะทะเลาะกับ SMS ของหนูเอง
ก็บ้านเขาทีวีขาวดำเขาก็ดูเป็นสีเทา
เดี๋ยว
ตอนนี้ True Vision เราเข้าสู่ระบบ HD แล้วนะครับผม
ไม่
ก็เป็นขาวดำแบบ
คุณจะไปคุณ
HD
ดูทีวีขาวดำน้ำบ้าเลยนะครับผม
อ่ะเหรอ
ดีครับ
ต้องเป็นสีเท่านั้น
ที่บ้านชอบดูแบบซีเปีย
เออเป็นคน
แบบ
art art ค่ะ
ไม่อยากเสียสายตา
ปรับเป็นโหม ดซีเปีย
ครับผม
ลองทายกันเข้ามา
หามา
เอาแบบทีวีปกตินะ
S เว้นวรรคตามด้วยสีเทียนเล่มนั้นครับและส่งมาที่8787ได้เลยครับผม
ปกติ
โอ้โหผมได้ยินว่า S แล้วเว้นวรรคตามด้วยสีเทียนเล่มนั้น สีเทียน <laughs> ผมนึกทำไมไม่นึกถึงแบบเทียน สีของเทียนใช่ไหม ผมนึกถึงสีเทียนนี่ระบายสีอ่ะ ผมขอโทษแล้วกันผมขอโทษ <laughs> ผมขอโทษแล้วกันผมจินตนาการผมเยอะไปนิดนึง
ครับผม
โอเคดู MV แล้วใครชอบนะครับดาวน์โหลดกันหน่อยดีกว่าแบบถูกลิขสิทธิ์ซะหน่อย
ได้ครับดอกจัน123 2525และกด
โทรออกครับผม
ถูกต้องครับ
เฮ้ยแต่ผมว่า คงมีคนถามคำถามนี้เยอะไม่รู้แล้วแต่ต้นอยากตอบไหมอยากตอบเรื่องเกี่ยวกับเอ้ย MV แล้ว
ได้ถามมาครับ
นางเอกอะไรอย่างเงี้ยเป็นไง
ถามได้ถามได้
ไม่อยากแบบปุ๊บอยากอธิบายเลยอธิบายเองเลยปุ๊บเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ถามดีกว่าถามดีกว่าถามดีกว่า
เคลียร์หน่อย
ไหนอธิบายเองดีกว่า
ถามเธอถามเธอ
อธิบายเองมันจะชอบมีอะไรหลุดมามากกว่าที่เราจะถามอะไรอย่างงี้
ถามดีกว่า
คำถามปลายเปิดปลายบาน
กับนางเอก MV เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับก็ดีครับ
เห็นไหมถ้าถามมันเป็นอย่างนี้
<laughs> ก็จริงๆก็คือบางคนอาจจะชอบถามว่าเราเป็นคนเลือกเองหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเราก็จะ
จริงๆแล้ว
ใช่ใช่
บอกว่า ฮะ
ใช่เล่นสะดวก
ก็คือเลือก A แหละ
<laughs> ส่วนหนึ่งเล็กๆส่วนเล็กๆที่ช่วยกันเสนอกับทางพี่ๆเขาจะมีที่โอ้ยเราไม่ได้ทำคนเดียวนี่แล้วก็มีพี่ทีมงานพี่โปรดิวเซอร์ผู้กำกับแล้วก็
หอมจริงไหมครับตอนช็อตที่หอมกันนี่หอมจริงไหม
หลายๆคน ไม่ได้ก็ต้องเข้าไปใกล้ๆให้ช็อตให้ได้ภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุด
ครับผม
แต่มันก็ดีนะมันก็แบบสมมุติว่าถ้าเกิดเล่น
ครับผม
MV อย่างนี้ก็ไม่ต้องอธิบายใครเพิ่ม แล้วจะไม่ได้มันเป็นยังไงอะไรยังไงก็นั่นแหละ
ก็นั่นแหละฟังมาอยู่แล้วก็คุยกันทุกวันอยู่แล้ว
ปกติแบบถ้าเกิดไปเล่นปุ๊บอะไรอย่างนี้ก็ต้องอธิบายเพิ่มแบบถ้าเกิดมีใครอะไรยังไงมา
คือข้อดีก็คือเหมือนแบบเราเขาจะเห็นเหมือนแบบวิวัฒนาการของเพลงเราตั้งแต่แรกตั้งแต่ demo ตั้งแต่เป็นแบบเมโลดี้
ตั้งแต่ demo
เข้าใจ
เลยคือเขาจะได้ฟังมาตลอดแล้วก็แบบเรื่องราวก็จะมีการแชร์กันว่าอยากให้มันเป็นอย่างนี้อยากขยี้เรื่อง MV หน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเพลงเนี่ยมันก็แค่เลิกกันปกติแต่สมมติถ้าจากตายเลยเนี่ยมันจะแบบพูดกันไม่ได้ด้วยแล้วมันเป็นอะไรที่มันโอ้โหมันยิ่งขยี้กว่าเดิมอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้แบบมันยิ่งทำให้ถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก
ดี
จู
ขึ้น
มาก
นอินจูนอินนี่คือข้อดี
แบบ
ดีมาก
ครับผม
รู้เรื่อง status ของเขากันแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากรู้คือเขามีเพื่อนโสดๆไหม ว่างๆ
โอ้โห
ผมว่าหลายคนคงยังไม่รู้
มีครับ
โอ้ยเข้าตัวเริ่ม
มีฮะ เอาไหมฮะ
ฮะ
สนใจไหมครับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มีคนหนึ่งชื่อชอน สนใจไหมครับชื่อชอน
ชอน
ชอน
เนี่ย ตอนนี้ที่ผมรู้จักเนี่ยชอนสองคน
ครับชอนอะไรครับ
คนหนึ่งเป็นศิลปินที่เป็นผู้ชาย
ครับ
อีกคนหนึ่งเป็นตุ๊ดที่เป็นดีไซเนอร์เป็นผู้ชายเหมือนกัน ไม่มีตรงไหนให้เลือกเป็นผู้หญิงเลย
ชื่อเล่นชอน
ชื่อจริงชื่อ
ชื่อจริง ชัย ก็รวมกันเป็นชอนชัย
ครับผมเรียกว่า
สนใจไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหันหลังด้วย
อ่ะ
ทั้งดุ้นเลยทั้งดุ้นเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราเบรกกันก่อนดีกว่าครับไปที่1
ฮะ
MV เพลงนี้ของจางกึนซอกครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านี่เดี๋ยวผมให้เล่นกันมุกนี้นะครับผมช่วงหน้าครับเราจะกลับมาครับเล่นเพลงตีลังกากันแล้วก็เดี๋ยวเรามีเฉลยด้วยนะฮะสำหรับใครที่ทายเข้ามาว่าเทียนวันเกิดใน
ชื่อว่าเพลง
MV เพลงนี้สีอะไร
ผมนึกว่าเพลงจางกึนซอกชื่อเพลงว่าตีลังกา
ไม่ใช่
อ๋อเป็นเกม
เป็นเกม
เหนื่อยอ่ะโอเคไปครับจางกึนซอกเพลงนี้ Feel
The
Beat
Yeah
เขาเล่นกันแบบนี้เหรอที่เนี่ย คือสองคนนี้เขาเล่นแบบนี้เหรอ